สวัสดีครับ กิจกรรมความเพียร สอง วันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ สิบสาม เชษฐ์จิรากร กุลชาติธีรธรรม รหัส หนึ่งหนึ่งหก คลิปที่สอง บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปตะเน มิคะทาเย ตัตตะโขภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขูอมันเตสิ เทวเมภิกขเว อันตาปัปพะชิเตนะ นะเสวิตัพพา โยจายัง กาเมสุ กามสุขันลิกานุโยโค หีโนคัมโม โปถุชชนิโก อนะริโย อนัตถสันหิโต โยจายัง อัตตกิละ มัฏฐานุโยโค ทุกโข อนะริโย อนัตถสันหิโต เอเตเตภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกะรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กัตตมาจะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโค ทุกโขปิเยหิวิปโยโค ทุกโขยัมปิจฉัง นะละภติตัมปิ ทุกขังสังขิตเตนะ ปัจจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ญายังตัณหา โปโนภวิกานันทิราคะสหคตา ตัตตะละตัตตะลาภินันทินี เสยยะถีทัง กามตัณหาภวตัณหา วิภาวตัณหา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสาเยวะ ตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธ จาโคปฏินิสสโค มุตติอนารโย อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง อายะอะยะเมวะอริโยอัตถังคิโก มัคโคเสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจังสัจฉิกาตัพพะ ตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธ คาวิดี ปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวันจะเมภิกขเว อิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยะถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมะเกสัสสมานพามนิยาปชายะสเทวนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยะโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยะถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอะถาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพรหมเกสัสสมณพามนิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัญ ปัญจัญญาสิงญาณจัปนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติ อะยะมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพพะโวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตมนา ปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโต ภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจะปะนะเวยากะระนัสมิง พัญญามาเน อายัสมะโต โกณฑัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะลังธัมมะจักขุงอุทปาทิ ยังกินจิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาพาราณสียัง อิสิปตะเนมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปติวัตติตังติยัง สมณะเนนะวาพรหมาเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปะระนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปะระนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา พรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาพาราณสียัง อิสิปตเนมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมณเนนะ วาพามเนนะ วาเทเวนะ วามาเลนะ วาพรหมุนาวาเกนะจิ วาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะ เตนะมุหุตเตนะ ยาวะพรหมโลกา สัทโทอัพพุคัญชิ อายัญจะทะสะสะหัสสี โลกาธาตุ สังกัมปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปมาโน จะโอลาโล โอภาโสโลเก ปาตุละโหสิ อติกะกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโกโกทัญโยติ อิติหิทังอายัสมะโตโกนทัญญัสสะอัญญาโกนทัญโยเตวะวะนามังอโหสีติ บทที่เจ็ดถึงบทที่สิบเอ็ดสวดต่อเนื่องกันจำนวนทั้งสิ้นสามจบ บทที่เจ็ดพุทธานุสติบทที่แปดธัมมานุสติบทที่เก้าสังฆานุสติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตังบทที่สิบเอ็ดสักกัตตวา อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญชลีกะลานิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปริลาหูปะสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุไนยังปาหุไนยังสังฆเตเชนะโสถินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุไนโย ปาหุไนโย ทักขิไนโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอละหัง ปะโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสัตถุโนทีปัง กาเลเทโว สุโปเสธิกินจิ เทโวเยสักโก ปัจชังทัสมิงกิเนวา ทัตตาปิยังกันตัง สาลีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภัง ชนานะเย มณีจินดา ปิยังจะทนังสัพเพชนา พหูชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสถินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปสมนัง ธัมมเตเชนะโสถินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุไนยังปาหุไนยังสังฆเตเชนะโสถินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพโลคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูล อนุตตโลปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอละหังปะโพ ตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสถุโนทีปัง กาเลเทโวสุโปเสธิกินจิ เทโวเยสักโก ปัจฉัสหัสมิงกิเนวา ทัตตาปิยังกันตัง สาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนา พหูชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเม เต สักกัตตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตตมังวลัง ปริลาหูปะสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวลัง อาหุเนยังปาหุเนยังทัก สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะสเมนตุเต